มาแล้วค่ะ ชูชิ ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียนหัว
ชูชิครับหน้าปลาแซลมอนปูอัดไข่กุ้งสาหร่ายค่ะ ไม่ได้กินข้าวแลง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงคะเป็นไงคะ
บอกว่า
ชูชิ มาค่ะมาค่ะเชิญพี่เชิญน้อง ซูชิครับเบเกอร์ไส้หมูไส้ไก่ไส้ รวมมิตร มีทุกอย่าง นี่เบเกอร์ค่ะ แหมแหม หิ้วไปแล้วนะคะ ชูชิถ้วย